พูดถึงเรื่องของชงหรือไม่ชงอีกหนึ่งอย่างที่สิ้นปีมาแล้วจับตาดูเรื่องของดวง
เออ
12 ราศี
อ่ะ จับตา
ไม่ต้องจับตา
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
ขนาดนั้น
เออ
<laughs> จับตาดูนะคะเพราะว่า หมอช้างทศพรศรีตุลามาบอกมาเล่าให้เราฟังว่าราศีไหนเป็นอย่างไรบ้างช่วงปี64ค่ะ
อืม อ่า
ครับ
เริ่มกันที่ราศีดียืนหนึ่งคำว่ายืนหนึ่งคือดีที่สุดเลย
อะไรฮะ เออ
ครับ
ยกนิ้วให้เลยราศีกุม
โอ้
ชีวิตจะพลิกหน้ามือเป็นหลังมือจับอะไรเจริญรุ่งเรือง รองลงมาเป็นมังกรมีงานใหญ่รออยู่แต่ต้องปรับเปลี่ยนตัวเองเยอะ
อันนี้เราสองคนใช่ไหมมังกรเรามังกรใช่ไหม
<laughs> มา อะไรล่ะลืม
ผมก็มังกรไง
<laughs> กรกฎ
เออ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เนี่ยกรกฎ มังกรอย่าลืมนะคะว่าเหนื่อยแต่ประสบความสำเร็จเอาฟังเสียงหมอช้างบอกสักนิดนึงค่ะ
ชีวิตพลิกนะก็คือพลิกดีนะไม่ใช่พลิกคว่ำนะฮะคือพลิกมาในทางที่ดีขึ้นนะครับดีแบบมากๆเลยเนี่ยนะครับก็จะเป็นพวกที่เกิดใน ราศีกุมกุมเนี่ยน่าจะจัดว่าเป็นราศีอันดับหนึ่งของปี 64 เลยนะกุมเนี่ยเขาดีแบบสบายๆพวกที่ดีแบบเหนื่อยๆหน่อยก็จะเป็นราศีมังกร นะครับมังกรเนี่ยถือว่าเป็นราศีที่มีงานใหญ่ๆรออยู่เป็นราศีที่มีการเปลี่ยนแปลงตัวเองเยอะมาก
โอ้สาธุครับสาธุฮะรับก่อนมังกร
นี่เป็นกลุ่มสำเร็จ
เออ
มาฟังกลุ่มพ้นเคราะห์กันหน่อยกลุ่มพ้นเคราะห์ก็คือเคยไม่ดีจากที่เคยพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกมาปีนี้ดวงดีสุดๆราศีธนู
อืม อ๋อ
เป็นราศีคนรวย
ครับ
กอดคอยิ้มไปพร้อมกับราศีเมถุนที่มีเกณฑ์จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งส่วนอีก2ราศีนะคะเขาบอกดีไม่แพ้กัน
เออ
ยังไงฮะ
ตุลและกันจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆมีโอกาสขยับขยายงานมีอาชีพเสริมจากรายได้หลัก
อืม
ฟังเสียงหมอช้างค่ะ
ธนูราศีเมถุนนะสองราศีเนี่ย ก็เป็นราศีที่พ้นเคราะห์คือเรื่องหนักๆลดน้อยลงและแถมมีข่าวดีเข้ามาด้วยอย่างธนูเนี่ยจะเด่นมากเรื่องการเงิน คือถ้านับราศีของ คนรวยความมั่งคั่งร่ำรวยเนี่ยธนูเนี่ยติดอันดับหนึ่งเรื่องเงินนะเมถุนเนี่ยจะเป็นลักษณะของ เรียกว่าครอบครัวการลงหลักปักฐาน การเขาเรียกว่าสร้างเนื้อสร้างตัวการขยับขยายครอบครัวหรือว่าในเชิงของงานเนี่ยก็หมายถึงการโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจริงๆทั้งตุลและกันเนี่ยคู่กันเลยนะ เป็นราศีที่เหมาะสำหรับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะในปีนี้ราศีตุลนะครับเป็นราศีที่เหมาะสำหรับการทำธุรกิจเพิ่มเติมนะครับบางคนเปิดร้านบางคนทำธุรกิจใหม่บางคนมีสินค้าอยู่แล้วอาจจะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ออกมาทำหลายๆงานพร้อมกันมีรายได้เสริมอาชีพพิเศษ
ไอ้ดีที่สุดผ่านไปหมดแล้วใช่ไหม
อืม
ได
ราศีสิงห์ของพี่ไม่เคยมีจะดีสักปี
้ ปีนี้ดีปีนี้ก็ดี
ดียังไงดียังไง
ดียังไงดียังไงเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์
อ่
เอาตังค์ได้ไหม
นะ
า
เอาตังค์ได้ไหม เปลี่ยนเป็นตังค์ได้ไหมหมอช้างครับ
มีเกณฑ์จะได้สละโสดเอ้า
โอ้โหไม่ได้สละแล้วล่ะสละไปแล้ว
มีเกณฑ์จะได้สละตังค์ให้คนอยู่ข้างๆอ๋อเหรอเอาเขาบอกคล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆน้องเลยกรกฎดูดวงเนี้ยหวือหวาเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายแต่สรุปสุดท้ายจะมีผู้ใหญ่ค้ำชู
ครับไม่เอาเอาตังค์เอาตังค์
ความจริงจะปรากฏใครที่คิดไม่ดีได้รู้กันปีนี้ฟังเสียงหมอช้างค่ะ
ส่วนถ้าเป็นเรื่องความรักราศีสิงห์ก็จะดีนะครับใครที่แบบยังโสดอยู่ รอลุ้นสละโสดเนี่ยนะราศีสิงห์เนี่ยเป็นราศีที่มีจังหวะในเรื่องของความรักที่ดีมากเอากรกฎก่อนกรกฎเนี่ยค่อนข้างจะหวือหวา นะครับปีใหม่นี้เนี่ยต้องเรียกว่า หาความมั่นคงนั้นในชีวิตหน่อยนะครับคือไม่ใช่ว่าไม่ดีมันดีมันเหมือนขึ้นรถไฟเหาะฮะดีแป๊บหนึ่งมันก็ลงมาดีแป๊บหนึ่งก็ลงมาข้อดีของกรกฎคือเป็นปีที่ความจริงจะปรากฏ นะครับใครที่ถูกหลอกใครที่เจอคนที่ไม่จริงใจเจอเพื่อนที่มันไม่ใช่อะไรแบบนี้พวกนี้ เราจะเริ่มเห็นว่าไอ้นี่มันไม่ใช่ละยังเป็นราศีที่มีตัวช่วยมีคนเมตตามีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนศัตรูอุปสรรคปัญหามีเข้ามาจริงแต่ว่ามันจะผ่านพ้นไปได้
ก็ถือว่าดี
ถือว่าดีอยู่ในเกณฑ์ดีเอาต่อไปนี้เขาบอกเจอราหูเต็มเต็มราศีพิจิกค่ะให้ระมัดระวังเรื่องความรักแต่การเงินจะโดดเด่นมากลักษณะคล้ายๆกับราศีพฤษภเลยนะคะจะปิ๊งไอเดียเกิดไอเดียทำธุรกิจและไปได้ดีถ้าค้าขายออนไลน์อย่างไรก็ตามนะคะระวังเรื่องปัญหาสุขภาพด้วยนะคะมีวิธีแก้เคล็ดด้วยฟังเสียงหมอช้างค่ะ
อืม ครับ
เป็นราศีที่พระราหูเข้า นะครับและพระราหูเนี่ยก็อยู่กับ ทั้งพิจิกและก็พฤษภเนี่ยนะครับตลอดปี 2564 เลยนะครับอย่างพฤษภเองเนี่ยถือว่าเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงตัวเองเพราะการที่ราหูเข้าเนี่ยทำให้เราได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆมีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์มีโปรเจกต์ใหม่ๆและจะดีมากก็คือธุรกิจออนไลน์เตือนเรื่องสุขภาพหน่อยเพราะว่าพระราหูเข้าเนี่ยอาจจะเจ็บป่วยไม่สบายได้นะครับส่วนพิจิกเนี่ยที่ต้องเตือนกันเนี่ยก็คือในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับเพราะว่าพระราหูเข้ามุมเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องส่วนตัวแต่ว่าในเรื่องเงินจะเด่นมากเพราะว่าเป็นราศีที่ ถูกกับพระราหูคือเหมือนเข้ามาปุ๊บเนี่ยส่งผลทำให้ราศีพิจิกเนี่ยเกิดความมั่งคั่งร่ำรวย
เห็นไหมล่ะราหูไม่ใช่ว่าพาแต่ของไม่ดีมานะ
ใช่มีดีบ้างก็ได้นะคะปิดท้ายที่เกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองรายได้พอๆกับรายจ่าย
ครับ ครับ
พันพัวค่ะราศีเมษกับราศีมีนโดยเฉพาะราศีมีนเขาจะบอกมีบิ๊กเซอร์ไพรส์เกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเอาแล้วสิ
เอาซื้อสิซื้อ
ซื้อสิซื้อและใครที่มีคนติดหนี้มานานเดี๋ยวเขาจะเอามาคืนนะว่าอย่างนั้น
<laughs> โอ้ดีดี
อันนี้ดี
ฟังเสียงหมอช้างค่ะ
ครับ
ถ้าเน้นเรื่องโชคเนี่ยก็จะยกให้ราศีมีน เป็นราศีที่ติดอันดับการมีโชคมากที่สุดเงินที่ไม่คิดว่าจะได้ นะครับเช่นหนี้ที่มันลืมยืมกันไปนานแล้วนะอยู่ดีหายไป5 ปีแล้วอยู่ดีเพื่อนอาจจะไลน์มาบอกอ้าว เดี๋ยวจะใช้ให้นี้หรือว่าลูกค้าที่แบบโทรไปไม่เคยรับสายเราเลยเนี่ยราศีมีนก็ต้องลองดูเงินที่ได้มาอย่างไม่คาดฝันหรือแม้กระทั่งการเสี่ยงโชคเนี่ยนะคือใครที่เป็นแบบ นักลงทุนเนี่ยชอบอะไรที่มันเสี่ยงๆเนี่ย ในปีใหม่นี้เนี่ยจะมีข่าวดีเข้ามานะครับเมษเนี่ยก็เหมือนกับมีเงินมาให้เสียนะครับคือเสียตังค์เยอะก็จริงแต่ว่ามีโอกาสในการหาเงินหารายได้เข้ามาและก็พอช่วงสักมีนาเมษาไปแล้วดวงดาวโชคลาภก็เริ่มที่จะมีพลังเข้ามานะครับ
อ่ะครบแล้วไม่มีปีชงใช่ไหม
มีปีชงย้ำอีกสักครั้งนะคะปีมะแม่ปีแพะชงร่วมคือปีจอปีมะโรงและปีฉลูแต่อาจารย์ช้างบอกว่าไม่ต้องกังวลปีนี้ถือว่าเป็นปีชงที่ดีชงดีให้ตั้งสติทำบุญตามความเหมาะสมสิ่งที่ดีๆก็จะเกิดขึ้นกับตัวเราเองนะ
ครับ อืม
อืม
คะทำความดีแหละสำคัญที่สุดนะคะ
ใช่ครับ